ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พวกช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาแนะนำนะครับเป็นเว็บหาเงินออนไลน์นะครับใต้ล่างคลิปมีลิงก์ให้สมัครฟรีเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะเจอหน้านี้นะครับเพื่อนๆจะได้รับนะครับเงินห้าสิบบาทตรงนี้ฟรีไปเลยนะทุกคนฟรีไปเลยนะครับยอดเงินฝากห้าสิบบาท เพื่อนๆก็จะได้เหมือนผมนะครับห้าสิบบาทไปเลยนะทุกคน โอเคนะครับวิธีการหาเงินนะทุกคนวิธีการหาเงินนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตด้านล่างนะทุกคนสังเกตด้านล่างนะแป๊บหนึ่งนะทุกคน ตรงนี้นะครับกดที่รายได้นะครับ มันจะไม่มีขึ้นนะทุกคนมันจะไม่มีขึ้นนะครับ ให้แล้วให้แล้วให้เราดู วี ไอ พี นะทุกคน วี ไอ พี นะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถทำแบบระดับปัจจุบันได้นะครับสามครั้งต่อวันนะทุกคนสามครั้งต่อวันนะทุกคนสามครั้งต่อวันนะครับ ตัวนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ พอดีว่าผมกดผิดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวก วี ไอ พี นะครับ สูงสุดคือ สี่สิบห้า ครั้งนะทุกคน สี่สิบห้า ครั้งต่อวันนะครับ ตัวนี้ ในการหาเงินนะครับ ให้เพื่อนกดที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราให้ เรารอนะทุกคน ให้เรารอนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ มันก็จะเจอตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับทำการนะทุกคน กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตามนะทุกคน แสดงความคิดเห็นรับไปเลยสามบาทนะทุกคนสามบาทนะครับ ตรงนี้ หรือ จะใช้ Facebook ก็ได้นะครับ จะใช้ Facebook ในการหาก็ได้นะครับทุกคน ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เราสามารถทำได้สูงสุดสามครั้งต่อวันนะทุกคนสามครั้งต่อวันนะครับ ตัวนี้ก็ YouTube ก็เหมือนกันนะทุกคน YouTube ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้สามบาท สามครั้งก็เป็นเก้าบาทต่อวันนะทุกคนเก้าบาทต่อวันนะครับ หรือดู TikTok ก็ได้นะทุกคน ดู TikTok ก็ได้เงินนะทุกคน โอเคนะครับ วิธีการถอนนะทุกคน วิธีการถอนนะครับ ให้เรากดที่ประวัติส่วนตัวนะครับ จากนั้นครับให้เรากดที่กระเป๋าเงินของฉันนะครับ กดไปเลยนะทุกคน แล้วกดที่ถอนเงินนะตรงนี้ถอนเงินนะครับ พอดีว่าผมยังไม่ ได้ตั้งบัญชีธนาคารของผมเองนะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะให้เรากรอกชื่อจริงของเรานะครับ และเชื่อมโยงกับบัญชีธนาคารของเรานะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ใต้ล่างคลิปมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดฟรีเลยนะครับ ไม่ใช่ดาวน์โหลดดิสมัครฟรีเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ